สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ โอ้ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะก็จะตอนนี้อยู่บ้านไอบิ๊กจ้ะ ตอนตอนนี้ก็จะ ไป ดูห้องที่ ที่ให้พ่อเฮ็ดให้ก่อนนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ที่เวลาพ่อที่พ่อหนูโอนเงินมาให้พ่อเฮ็ดไว้ก่อนตอนตอนนี้ก็ยังบ่แล้วดอกจะอีกโดนอยู่กว่าสิแล้ว คือแหละแท้ หมายถึงเอื่อยคือแหละแท้ ตอนนี้ก็จะเดินไปบ้านนะคะ ห่างจากบ้านบ้านไอ้บิ๊กแล้วก็บ้านนาหลอดแล้วก็บ้านหนู ติดกันเลยสามหลัง นะคะแล้วไปดูกัน ก็เดินนะคะ แบบเสียงก็สีดังนิดจักหน่อย นี่คือบ้านไอ้บิ๊กหลังนั้นแล้วก็บ้านนาหลอดนะคะ ก็บ้านหนูนะคะสิเป็นหลังเดียวเลย ตอนนี้ก็ยังบ่ตัดหญ้า เพราะมันฝนตกแล้วมันตัดตัดบ่ได้นะคะ เราก็จะไม่ไม่ให้ดูหญ้านะคะเพราะมัน มันหกอีหลี รถลม นะคะ ก็เดี๋ยวถึงจะถ่ายให้ดูนะคะ เขาก็ถึงบ้านเราแล้วนะคะ มัน ก็โอเค ป้าสามารถถ่ายคลิปได้ไหม
เรียกหนากูเด้อ
พ่อเห็นแล้ว พ่อ ปิดหนักก็ว่าเป็นหยังดอก พ่อสวัสดีค่ะเจ้าก่อน
จำได้
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ สร้างไงครับ
อันนี้คือพ่อละกะมูพ่อน้าเขียว แล้วก็เฮ็ดห้องให้หนู
ดีดีบริการสร้างเอ้า มาเอฟซีน้ำอ้อย
พ่อหัวน้ำอ้อยเปิดสอง
หูอยู่
มา
เนี่ยก็ติดตามได้เลย ฮะฮอดหมื่นไป
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
ไม่
เขานั้นหมื่นห้า
บอกแยกจอมไปบอกหมู่อยู่บ้าน น้องไผ่ บอกคนนั้นคนไหนน่ะ
กดและล่ะ เฮ็ดเฮ็ดหน้าต่างบ่พ่อแล้วแล้วแล้วเราบ่ฟังนั้นหน้าต่าง
เนี่ยแล้ว
กำลังแล้วนี่นะติดบ้านนี่นะ
เฮ็ดสองคนบ่นี่
สองคนนี่
โอ้ สาวก็ไปเตยมั้งเตย เติมแข็งให้อยู่
เบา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 
แล้วดูสิพาเขาไปเมืองข้างใน มันก็หกแหละแต่เดี๋ยวพาเขาไปเมืองข้างใน นะคะ ก็จะเดินเข้าบ้านแล้วนะคะ มันมืดไหมโอ๊ย
มาจะเรียกอีกแหละ
โอ้ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ อืม คืออันนี้เป็นห้องเก่าหนูนะคะ แต่ว่า แต่ว่าน้องมันก็ใหญ่แล้วก็เลยให้น้องมันมันอยู่ แล้วก็เลยสร้างห้องใหม่นะคะ
นั่นแหละ ไปอีกหน่อย
ห้องไว้จั่งซี้ แต่ว่าก็สิติดฝ้านะคะ ติดฝ้าห้องหนู ติดฝ้าห้องหนูนะคะ แล้วก็ห้องน้องนำ เพราะว่าห้องห้องน้องมันบ่ได้ติดฝ้า อันนี้คือห้องนอนหนูแต่ก่อนแต่เก่า ไฟมันบ่ติดอะบ่ได้เปิดไฟ โอ๊ย ไฟมันบ่มีต้องก็สิเฮ็ดไฟให้น้องมันเป็นสีส้มอันนี้คือห้องนอนของหนูแต่ก่อนนะคะ แล้วบัดทีนี้ก็เลยสิติดฝ้านะคะ เพราะมันไม่มีฝ้านะคะ เวลาฝนตก เสียงมันดังคักพี่น้อง เออ เห็นหน้าหนูบ่ล่ะเสียงมันนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่นอน แม่เลี้ยงก็สินอนหม้องนี้ข้างนอกนะคะ แล้วก็พ่อหนูก็นอนข้างนอก ใบเตยมาถ่ายคลิป ใบเตย มันบ่อยากถ่ายแหมอุ๊ยค่ะ ตอนนี้มันก็หัวแต่ปปห้าปหกแล้วมันก็บ่ค่อยกล้าปานใดเนี่ยค่ะก็คือ ห้องหนูที่จับกล้องให้แหน่เอาไว้ กล้องหน้าก็ได้ มานั่งนี่มันก็สิรกจักหน่อยนะคะบ่บ่จักหน่อยดอกรกเลยล่ะ นั่ง นั่งลงเลย มันแบบมันรกคักอีหลีจั่งซี้เออ ตอนนี้ก็ที่หนูเว้าคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเก็บเงินมาสร้างห้องให้เจ้าของแล้วก็ให้น้องโอ้วันนี้มันรกอีหลี <laughs> ศูนย์แล้วนะคะก็เฮ็ดห้องใบเตยก็มีเติมเติมแค่แค่ซื้อประตูใหม่แล้วก็ติดฝ้าแล้วก็ใส่ไฟใหม่แล้วก็ห้องหนูก็เฮ็ดใหม่นั่นล่ะจ้ะมันก็สิเป็น คือที่แรกมันเป็นหม้องโล่งแล้วก็แล้วก็มีประตูข้างหน้าแต่ว่าม้างประตูออกเฮ็ดประตูใหม่แล้วก็เฮ็ดเป็นหน้าต่างหม้องประตูนะคะ เพราะมันจะเป็นหน้าบ้านแต่ว่าก็เลยเปลี่ยนเป็นหน้าต่างเมื่อกี้ที่หนูถ่ายให้เบิ่งพ่อหนูสิกล้าเว้าบ่นี่บ้านมันเสียงมันเสียงดัง มันก็รกเลยล่ะ บ้านนะ แต่ว่าก็หนูก็ชินแล้วล่ะเพราะว่า มันก็ทั้งหญ้าอิหยังรกอันนี้ก็คือบ้านของหนูหม้องนี้บ่ต้องไปโฟกัส <laughs> นะคะ ก็ มีสิมีบ้านหนูแล้วก็บ้านน้าหลอดติดกัน เพื่อนบ้านนะคะก็สิย้ายกลับบ้านแล้วล่ะไปหาพ่อซื่อซื่อแต่ว่าก็คือตอนที่กลับมาจาก ตอนที่กลับมาแรกแรกหนูก็ไปหาพ่อแล้วว้ายหมาคือเป็นตาย้านแท้กัดบ่นี่ไฮ บ้านหนูคือไงแท้ ก็คือคือมองไปเนี่ยก็เห็นบ้านหนูโลดนี่หลังนี้ หลังนี้นะคะแล้วก็ บ้านอลอดคือมันติดกันเลยก็คือสิเป็นบ้านหนูปุ๊บแล้วก็บ้านอลอดอันนี้บ้านสร้างใหม่ นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านอลอดเลย เพราะบ้านอลอดมันก็สิเป็นบ้านไอบิ๊ก นะคะ นี่ ปุ๊บแล้วก็เป็นบ้านไอบิ๊กเลย ก็คือสามหลังติดกันเลยนะคะ คือที่แรกก็บ่มีบ้านไอบิ๊กหรอกมันเป็นพื้นดินซื่อๆแล้วก็เลยเฮ็ดใหม่ ก็เลยเฮ็ดบ้านไอบิ๊กเสร็จก็เลย ก็อยู่นำกันนี่ล่ะจ้ะ หนูก็มานอนห้องไอบิ๊กเพราะว่าห้องหนูยังบ่แล้ว ห้องหนูยังไม่เสร็จนะคะ แต่ก็มานอนบ้านไอบิ๊กเพราะว่า ห้องหนูก็ให้ใบเตยนอน ให้ตากันนะ
อะไรกันมาสองสาว
ไปถ่ายคลิปห้องหนู
เอาไปที่ตามกัน
อ่าพี่เอ
ดีค่ะอะไรตามเลยค่ะ นี่ค่ะ จ้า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 ทรงผมใหม่นะคะ
ตัดหน้ามาไหม พี่เอกถ่ายคลิปเหรอ
อืมทำมาแล้ว
นะ
ตาตาตา ตาตาตรงมาตรง
เออเก่งมาก
ในตาในตาเร็ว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 
ไปไปเบิ่งห้องไม้น้ำตาลมา
จ้า ถ่ายแล้ว
นะ เดี๋ยวติดหมวกนี้ อุ้ย อุ้ย
ยายนวล สวัสดี เอฟ ซี นะยายนวล
จ้า
ยายนวลคนน่ารัก
ต้องสี ผู้ใดใส่ยายสี
ปิดคลิปกับนาริตาก่อนนะ นาริตาปิดคลิปสิ เอาเป็นมั้ย
อ่ะแต่ก็นะก็แจ้งที่น้ำตาลหวานน้อย ว้า
กาฝากกดไลค์กดแชร์เออช่องหนูน้ำเลือดจากอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
ก็สิลงคลิป นั่นนะคะ
กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบายนาริตะ
กดไลค์กดแชร์
สวัสดีนาริตะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าโอ้ โอ้ย
อ่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงส่ำนี้นะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
น้องคือสิไว้แท้
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
จ้า